หนูนางงามจะเล่าอะไรคะ
แล้วอันนี้เป็นเรื่องราวดีๆดีกว่า ไปที่จังหวัดเชียงรายค่ะทีมนักวิจัยไทยของเรานะคะ
ครับ
เก่งมาก
อืม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงรัตติรส คนการถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ หรือว่าดร.ออยนี่ท่านนี้
อ่า
นี่เป็นนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเธอได้ส่งผลงานของเธอเข้าประกวดแล้วก็น่าจะได้รับรางวัลนะคะชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือการเพิ่มการละลายน้ำและการดูดซึมของสมุนไพรสำหรับการป้องกันโควิด -19 นะคะโดยที่เธอเนี่ยได้นำเอากระชายขาวฟ้าทลายโจรขมิ้นชันพลูคาว
อืม
มะขามป้อมแล้วพบว่ามีฤทธิ์ในการต่อต้านไวรัสโควิด
ครับ
-19 ได้เป็นอย่างดีอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าเวลาที่เขาส่งพวกงานวิจัยแบบนี้นะคะ
ครับ
จะอยู่ในห้องปฏิบัติการและอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อืม ถาดเพาะเชื้อ
คือมันจะเป็นอยู่ในปัจจัยที่เขาจำกัด
ครับอืม
อืม
มันไม่ใช่ว่าสามารถที่จะตอนนี้ก็คือกินได้เลยหรือว่าอุ๊ยทุกคนไปเราไปเอาทุกอย่างกระชายเข้ามารวมกันยำกินแล้วเราก็ต่อต้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ อันนี้คือเหมือนกับว่าอยู่ภายใต้ข้อจำกัดว่าในสภาวะอากาศแบบนี้
อืม
ในภาวะแบบนี้เชื้ออยู่ในเพาะแบบนี้แล้วเอาตัวเนี้ยพวกเนี้ยใส่ลงไปดูซิ
อืม เออ แต่เชื้อไม่โต
ว่า
อืม
ว่าพอเพิ่มการละลายน้ำลงไปแล้วมีการดูดซึมของเชื้อเนี่ยมันไปฆ่าเชื้อได้ไหมอะไรประมาณนี้
อืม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 
อยู่ในห้องเหมือนกับเป็นงานวิจัย
ห้องทดลองนั่นแหละอืม
จ้ะแลบ
แต่เขาก็ได้รางวัลมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาตรงนี้ไปต่อยอดอีกทีหนึ่ง
ครับ เออใช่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 ก็
ค่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เออเป็นเรื่องดีๆไง
อยากให้พ่อแม่ภูมิใจเราแบบนี้บ้างอ่ะ คืออย่าว่าแต่ถึงเรื่องขนาดนี้เลยตอนเรียนเรื่องประกวดมารยาทอะไรก็ไม่เข้าร่วม
ไม่ทัน
แต่จริง
ได้เลย
ถือว่าตอนที่พี่อ้นเรียนจบมาได้คุณพ่อคุณแม่ต้องภาคภูมิใจมากๆ
พี่ อยากให้พ่อแม่ภูมิใจปะ อยู่ทำไมอ่ะนี่ไง
ขึ้น
เราไป
ครอบครัวหัวร้อน เออใช่ฉันต้องไปอยู่กับเขาฉันต้องไปอยู่ในบ่อจระเข้ ก็ดูฟิลพูดสินุ้ย
ก็พูดแค่บอกว่าแค่พี่สีจบได้เรียนจบได้พ่อแม่ก็ภูมิใจแล้วจริง
ทำไมไม่ save พี่สีอ่ะ หนูไม่ได้ยิน ไอ้เรื่องจบอะจบอยู่แล้วฉันเก่งมากฉันเรียน3 ปีครึ่ง
ๆเอาจริงเหรอ
จบอะจบอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าอะไรที่เป็นนอกเหนือเช่นมารยาทหรือว่าอะไรต่างๆในนี้นี่นั้น
อ๋อ
แล้วเนี่ย
3 ปีครึ่งคือจริงๆอ่ะเขาให้เรียนหลักสูตรนี้2 ปี
2 ปี3 ปีครึ่ง
เดี๋ยวจะโดนตบนะคะ
เบิร์ด
อุ๊ยหัวร้อน
ข่าวแขก